ตอนนี้ก็จะเป็นการ ทดลองนอนปูนอนดูครับ อันแรกก็รองพื้นด้วย ผ้าห่มกันเสี้ยน รองพื้นก่อน อันนี้ก็ ที่นอนพองลมครับ แล้วก็มุ้งครับท่านผู้ชมมุ้ง ให้ดูใกล้ๆครับท่านผู้ชมครับ ห่างอยู่นะ ดูดีไหมครับ เอาที่นอนพองลมมาใส่ละ อันนี้ด้านนี้ด้านหัว ด้านกว้างจะเป็นด้านหัว เหลืออีกเยอะ อันนี้กางมุ้งเรียบร้อยแล้วนะครับเก็บติดมุ้งแล้วด้วย เป็นหน้าเป็นตาดู หน้าดูไหมฮะ <laughs> แต่ว่าหลังคามันเนี่ย มัดกันยุบยับเลยมันน่าดูเลย ไม่สวยเลย นะต่อไปจะสาธิต ทดลองขึ้นไปนอนดูนะครับ เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง จับผ้าบงไก่ก่อนไอ้พ่อมุดเข้าไปข้างนอน มันก็เด้งดึง อ่า อ่านอนได้ละ อ่าไปก่อน นอนเลย
อืมผมว่ามันก็แปลกๆอยู่มันนอนอย่างนี้มันเหมือนยังไงยังไงไม่รู้
อันนี้ก็เป็นการถ่าย ข้างในนะครับหลังจากที่นอนเรียบร้อยแล้ว มันก็นอนได้อยู่แหละครับท่านผู้ชมแต่ว่าที่นอนพองลมอ่ะ มันก็พองลมแล้วมันยุบยับยุบยับหมอนก็หมอนพองลม มันเลยไม่มีอะไรมั่นคงเลย รถก็รถดุกดิกอีก แล้ว ดูเห็นไหมเนี่ย ผมสูงร้อยหกร้อยหกสิบสามเซนนะครับ บอร์ดนี่สูงประมาณร้อยเก้าสิบ ร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบ มันติดที่มุ้งอะมุ้งจะติดหัวมันต้องมีบาง บางลมนะครับกันศาสตร์ ลมมามุ้งติดตัวเลยครับยุงกัดได้อีก อ่า ก็โอเคนอนได้อยู่เดี๋ยวต้องรอ รอกันศาสตร์ด้วย บางลมบางอะไร ผมซื้อที่ตอกตาไก่มาแล้วเดี๋ยว สามสี่วันก็คงจะเสร็จ ถึงจะได้นอนจริงนะครับนอนตอนนี้ก็ลมพัดอยู่ดีครับ